YimYamFamily
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยนะคะ จะไปส่งหนูยิ้มหนูแย้มไปเรียนวาดรูปนะคะ ซึ่งหลายชั่วโมงเลย ซึ่งวันนี้นะคะ หนูยิ้มหนูแย้มจะต้องแยกจากพ่อบอมแม่ปุ๋ยเพื่อที่พ่อบอมกับแม่ปุ๋ยอะค่ะ แต่งชุดขาวแบบนี้พ่อบอมกับแม่ปุ๋ยจะไปไหว้พระนะคะส่วนหนูยิ้มหนูแย้ม
แม่ปุ๋ยรู้ว่ายิ้มแย้ม
เลยต้องให้ไปเรียนวาดรูป
แม่ปุ๋ยรู้ว่ายิ้มแย้มชอบเรียนวาดรูปแต่ปกติที่จริงเรียนวันจันทร์แต่วันนี้วันเสาร์ก็คือปกติจะไปเรียนวันจันทร์แต่ว่าวันนี้แม่ปุ๋ยไปครั้งนี้แม่ปุ๋ยเห็นว่ายิ้มแย้มชอบเรียนยิ้มแย้มแม่ปุ๋ยก็เลยเลือกให้ยิ้มแย้มเรียนวาดรูป
ครั้งนี้เป็น
ครั้งแรกในชีวิตยิ้มแย้มที่ได้อยู่กับคนอื่น ไม่ใช่พ่อแม่ปุ๋ยแต่พ่อ่ก็เคยนะ
ใช เพราะปกติอ่ะพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยอ่ะจะไปรอหนูยิ้มหนูแย้มเรียนพิเศษนะคะ แต่ครั้งเนี้ยหนูยิ้มหนูแย้มต้องไปเรียนกันเอง แต่มีพี่กิ่งนะคะ คอยไปดูแลนั่นไงพี่กิ่งคอยดูแลอยู่ข้างหลังนั่น ตอนนี้เรากำลังจะขับรถไปเรียนโรงเรียนศิลปะนะคะ ไปกัน
Let's go!
ไปถึงแล้วค่ะ นี่ เราเรียนศิลปะที่ บ้านพอใจนะคะหนูยิ้มเอาของขวัญไปให้ครูแววด้วยค่ะ
Okay.
เดี๋ยวค่ะเอาของขวัญไปให้ครูแววด้วย เป็นของขวัญปีใหม่นะคะหนูแย้ม เฮ้ยนี่ไงมีเพื่อนเต็มเลยหนูยิ้มหนูแย้มเรียนที่นี่นะคะศิลปะบ้านพอใจ ไปเลยสวัสดีค่ะครูแวว สวัสดีค่ะ หนูยิ้มหนูแย้มจะเรียนที่นี่นะคะ หลายชั่วโมงเลยแล้วพี่กิ่งจะให้อยู่ตรงนี้เฝ้าตรงนี้นะคะ ยิ้มแย้มบ๊ายบายเดี๋ยวมารับนะ บ๊ายบาย ส่วนพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยนะคะ เดี๋ยวเราจะขับรถไปที่วัดป่าแดดกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันตรงนู้นเลยนะคะ เราถึงแล้วนะคะ เราจะมาไหว้พระที่วัดป่าแดดนะคะ ซึ่งไหว้พระในครั้งนี้นะคะพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยอะค่ะ จองคิวมาถวายผลไม้นะคะ ซึ่งต้องเป็นการจองคิวเท่านั้นนะคะ เดินเข้ามา walk in เข้ามาไม่ได้นะคะ แต่ก็สามารถมาไหว้พระบริเวณแถวๆในวัดได้นะคะ โอเค นี่เป็นครั้งแรกเลยนะคะ
อนุโมทนาสาธุการเรียนเชิญทุกคนทุกท่านเลยนะครับ
อ๋อมีการแบบว่ามีไหว้พระฟ้อน ตรงนู้นนะคะ
ท่านใดที่มาแล้วขึ้นไปกราบพระบนพระวิหารก่อนเนอะกราบแล้วไหว้แล้ว
เดี๋ยวตรงนี้นะคะ แม่ปุ๋ยจะต้องแสดงโค้ด
เราค่อยเข้ามาในซุ้มแห่งนี้กันนะครับมาบูชาขอพรองค์พระพิฆเนศกัน
ที่เขาให้มาในการจองคิวนะคะ ป่ะเดี๋ยวเราไปแสดงโค้ดกันก่อนนะคะ
นะที่วันนี้เรา
เมื่อเดินเข้ามาด้านในนะคะ เราก็จะมาแสดง QR code ให้กับเจ้าหน้าที่ตรงนี้นะคะ เจ้าหน้าที่เขาก็จะให้เทียนมานะคะ กับซองขาวนะคะ วิธีการเขียนนะคะ ก็จะมีอยู่บนโต๊ะให้เขียนชื่อนามสกุลที่ซองขาวนะคะ ส่วนเทียนให้เขียนตามแนวยาวแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งคนก็จะได้1ชุดแบบนี้นะ โอเคเดี๋ยวให้พ่อบอมนะคะเขียนเสร็จก่อนนะ เมื่อเขียนซองขาวเสร็จนะคะเอาซองขาวนะคะไปแลกบัตรคิวตรงนู้นนะคะแม่ปุ๋ยได้คิวที่11นะคะอยากจะให้ทุกคนดูเห็นไหมคะตอนนี้พ่อบอมกำลังเขียนชื่อนะคะลงบนเทียนโดยใช้ปากกา ที่เขียนเทียน ดูหัวค่ะทุกคน หัวมันจะเป็นหัวเหล็กๆแบบนี้นะคะเวลาเราขูดลงบนเนื้อของเทียนมันก็จะเป็นแบบนี้เลยเห็นไหมคะเป็นชื่อของเราเลย ของแม่ปุ๋ยเสร็จแล้วนะคะต่อไปจะเป็นของพ่อบอมเห็นไหมคะทุกคนเวลาเราเอาปากกาเขียนเทียนนะคะเขียนลงไปนี่ หัวปากกาที่มันเป็นเหล็กมันก็จะขูดเนื้อเทียน เป็นรูปต่างๆที่เราวาดลงไปนะคะ
เขียนยากนิดนึง
เขียนยากนิดนึงเพราะว่าเทียนมันจะแน่นมากเลยค่ะเนื้อมัน
ตัวใหญ่ไป
เมื่อเราเขียนชื่อที่เทียนเสร็จนะคะแล้วเราก็ต้องมานั่งรอเพื่อที่ให้เขาได้เรียกชื่อนะคะแล้วก็ไปรับพานผลไม้ตรงนู้นนะคะ พานผลไม้เพื่อที่จะเข้าพิธีนะคะ
เดี๋ยวยกชุดผลไม้นะครับขึ้นมาเลย
เราโดนเรียกคิวแล้วนะคะคิวที่11
ซ้ายมือตรงนี้นะครับ แล้วก็เดินตรงหาพราหมณ์เลยนะครับ
เราจะต้องยกพานผลไม้นี้ไปนะคะแล้วก็ตามตรงนู้นเลยไปตรงนู้นเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเราทำพิธีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างนะคะพร้อมกับเอาพานลงไปด้วยนะคะเมื่อถือพานผลไม้ลงมาแล้วนะคะเราก็จะเอาพานผลไม้ไปเก็บใส่ถุงนะคะที่เต็นท์สีขาวแล้วเขาก็จะให้เราเอา เทียนขาวนะคะมาจุดไฟเพื่อจะ ตั้งไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็จะมี เสร็จแล้วก็เอาปักเลยค่ะมันจะมีแท่งอยู่ตรงนั้นนะคะแล้วก็เอาเทียนของเรานะคะปักลงไปเลยค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ไปหยิบผลไม้ที่ใส่ในถุงไว้แล้วก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะแต่เดี๋ยวพ่อบอมกับแม่ปุ๋ยนะคะจะไปลอดท้องพระองค์พระพิฆเนศกันนะคะ สำหรับใครนะคะที่มาเจิมก็คือมีจุดอย่างนี้ที่ขีดหน้าผากของพ่อบอมนะคะก็สามารถไปลอดใต้ท้ององค์พระพิฆเนศได้เลยนะคะลอด3รอบนะคะ เวลาเดินไปลอดไปด้วยอธิษฐานไปด้วยนะคะ ใช่ค่ะ ลอดท้ององค์พระพิฆเนศเดินรอบบ่อน้ำทิพย์3รอบโอเคค่ะพิธีการของพ่อบอมแม่ปุ๋ยก็ มีประมาณนี้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับหนูยิ้มหนูแย้มกันนะคะ โอเคค่ะ
บาย